วนหนึ่งรอบวนหนึ่งรอบก่อน
ให้รู้ว่ามันวิ่งบนน้ำได้
อ่า
วนสู้ลมไม่ไหว
ไม่เข้าเลี้ยวไม่เข้าแล้วเบิร์
ไป
สู้ลมไม่ไหว
ได้ไปเลยไปเลย
ค้างอยู่อ่ะ ค้างอยู่ตรงนั้นเห็นป่ะ
อยากออกอยากออก
ดังเขาไปทั่วโลกเลยนะเนี่ย
ผู้พันเขาไปวิ่งเก็บ
เฮ้ยทำไมมันวิ่งตรงจังทีนี้ หรือมันโต้ลม ปกติ
มันสวนลมมันสวนลมอ่ะตั้งท่าดีๆตั้งท่าดี เอา
เหมือนมันบินไม่ขึ้นแล้ว
ไม่หัวมันทิ่ม แบตหมด เฮ้ย เฮ้ยกวนป่ะ ปิดก่อนปิดก่อนพง ที่มันนิดเดียวก็ส่งได้
ไม่ได้แล้วครับน่าจะ มีปัญหา ไม่น่าเห็นว่ายุกยิกยุกยิกเลย
อืม
เป็นไรอ่ะ เหมือนมันมีอะไรกวนอยู่ อ่ะดูหางดูหางดูหาง
น้ำเข้าเมื่อกี้ป่ะ
น่าจะมีน้ำ
อ่ะหยุดหยุดยังไงล่ะ
กดปุ่มแดงครับ